นี่เขาก็มีกังหันลมเยอะแยะเลย เพราะว่ามันติดทะเลเนาะลมเยอะ จะได้พลังงานเยอะเลยตรงนี้ คุ้มค่าเลย
Santa Lucia det blir.
Gran Canaria เป็นป่าเลย
Ja, Sankta Lucia väl snart va? Ja, det är snart. Ja, just.
ป่า โอ้ นี่
Jag hörde att de skulle ställa in
อีก เยอะแยะเลย นะ
julkrubbefirandet i riksdagen.
เป็นป่าเลยครับ
Ja.
กังหันลมเป็นป่าเลย สุดยอดเลย
Det var försiktigt.
พลังงานสะอาด
Va? Det ska vara försiktig då.
เพราะมันใกล้
Ja. Det är
น่าจะเป็นคือใกล้ติดทะเล ปากอ่าว
Ja, de
ลมมันเยอะดี
De tre vise männen har gått vilse.
อ่ะ โอเค โอ้นี่เป็นป่า เลยครับ
Ja, men vad fan ska få det? Ja.
เอาโอเคโอเค เป็นป่าเลยครับอยู่ในทะเลนะที่เห็นนะ เยอะแยะเลยครับ
Vilka växthus de har till plast.
Ja, de är odlar, jag tror det.
Ja.
เขาก็มีการปลูก พืชผักอะไรอยู่ในน่ะ
Det måste vara billigt att bygga upp det där.
ไม่รู้ว่า
Det var ju bara plast det där.
Ja, jag tror det.
Ja.
เป็นสถานเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ นี่ก็เป็นภูเขาครับ เสียดายนั่งอยู่ติด คนขับเอา ไอ้นี่ลงมองไม่เห็นด้านหน้าชัดเจน เขากันแดดเนาะ โอเคแค่นี้ก่อน